สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่ งวดวันที่หนึ่ง เอ้ย งวดวันที่สามสิคะ งวดวันที่สามนะคะ ของเดือนพฤศจิกายนเนาะ แต่ก่อนอื่นเลย แอดขอสรุปของวันพุธให้ก่อนนะคะ ถูกต้องเนาะวันพุธ สรุปของวันพุธนะคะ วันพุธที่หนึ่งให้ก่อน ก็ยังเจาะไม่เข้านะคะ เข้าแต่ตัววิ่งลูด ช่วงนี้เข้าตัววิ่งลูดนะคะ ก็ น่าจะใกล้แล้วล่ะค่ะ <laughs> น่าจะใกล้ เอฟ ซี บอก อันนี้เป็น แนวทางแอดมีสองสูตรไว้เทียบนะคะ แต่ว่าเราจะใช้สูตรบนเป็นสูตรหลักนะคะ สูตรที่แอดไป หรือว่าใครจะชอบสูตรรองนะคะ สูตรที่สองก็ไปได้ สูตรที่สองปังมากค่ะ แต่แอดยังไม่เอาขึ้นข้างบนนะคะ แอดยังไม่ได้เอาขึ้นข้างบนเพราะว่า เจ้าของสูตรยังชอบสูตรสูตรหลักอยู่นะคะ แต่ใครชอบสูตรรองก็ลองวิ่งลูดดูลองไปดูค่ะ นางเข้าทั้งตัวเจาะ งวดนี้นางเข้าเด้งเลยนะคะ สี่ห้านะคะ นางไปของนางเองเลยค่ะ สี่ห้า งวดก่อนหน้านี้ก็เข้าตัวเจาะเนาะ ทั้งวิ่งลูดแล้วก็ตัวเจาะ งวดนี้เด้งเลยนะคะ สี่ห้า ไม่เกรงใจใครเลยนะคะ สูตรนี้ยังเข้าแค่ตัวเดียวเอง เข้าแค่ศูนย์นะคะ โอ้แอดก็ชอบเบิ้ลก็ไม่มาเนาะ เอาใครชอบแบบไหนไปก็พิจารณากันดูนะคะ ช่วงนี้ที่แม่นสุดก็คงจะเป็นเลขดับนะคะ ช่วงนี้ที่แม่นสุดก็คงจะเป็นเลขดับ ก็เอาไปเป็นแนวทางค่ะ ทุกคนเอาไปเป็นแนวแนวทาง เอาไปพิจารณา เอาไปเทียบหลายๆสูตรดูนะคะ เพราะว่าแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะ สูตรนี้ก็เทียบกับสูตรนี้ไม่ชนกันซ่างวดเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ ชนแค่ไม่กี่ตัวเองนะคะ ให้ดับเก้าก็ดับอยู่นะคะ ถ้าใครตัดเก้าออกก็จะเหลือแค่ศูนย์เม็ดเดียวเลยนั่นน่ะ แอดไม่กล้าตัดไอ้แอดไม่กล้าตัดให้ค่ะ กลัวมาค่ะ ให้ทุกคนตัดเอาเองนะคะ เพราะว่ามันดับเก้าเนาะ เอามาดูของงวดวันที่ วันที่เท่าไหร่ วันที่สามนะคะ วันที่สาม ทำไมหวยมันไม่ไปไหนเลยทุกคน หวยมันแปลกๆด้วยหวยลาวพัฒนา แต่วันศุกร์ก็ตามหลักแล้ววันศุกร์ก็มาศูนย์นะคะ วันศุกร์ก็ชอบมาศูนย์นะคะ ลองเอาไปเทียบกับสูตรที่ตัวเองมีสูตรเล่นทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยแอดก็จะใส่แล้ว โอ้ยถ้ามันขยับมาตรงกับสี่ห้าหกอีกนิดนึงบ้า ถ้าตรงกันกับสูตรเล่นทั้งวันนี่แอดจะจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ตัววิ่งลูดนะคะ เอามาดูกันนะคะทุกคน มาดูกันเด้อ งวดนี้นะคะของแอดวันศุกร์นะคะ สูตรหลักเลยแอดเด่นห้าหกเจ็ดค่ะ เด่นห้าหกเจ็ดนะคะ เป็นหวยที่มายากไหมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สอง สอง สี่ ศูนย์ฮอตเหลือเกินนะคะ ห้าหกเจ็ดนะคะ วิ่งรูดห้าหกเบิ้ลนะคะ แอดยังอยู่ที่เบิ้ลเพราะว่าแอดจับเบิ้ลได้สองคู่นะคะ จับเบิ้ลได้สองคู่มารวมตรงนี้ด้วยก็เป็นสามคู่นะคะ แอดก็ไม่เชื่อว่ามันจะไม่มานะคะ อันนี้เป็นความ ตามสูตรที่จับเบิ้ลได้เนี่ยค่ะ ตามสูตรที่จับเบิ้ลได้นะคะ แต่ว่า เบิ้ลงวดที่ผ่านมานี่ก็ไม่มานะคะ ไม่มาไม่มาเลย ก็ต้องรอดูงวดนี้นะคะ ถ้าใครชอบเบิ้ลก็พิจารณาดูนะคะ ใครไม่ชอบก็ ดูเป็นแนวทางเนาะ แอดให้วิ่งรูดห้าหกเบิ้ลนะคะ ใครชอบหกเจ็ดไปหกเจ็ดใครชอบห้าเจ็ดไปห้าเจ็ดนะคะ เพราะมันเด่นสามตัวแต่แอดจะให้วิ่งรูดแค่สองตัวนะคะ ส่วนตัวใครจะไปทั้งสามตัวเลยก็พิจารณากันดูนะคะ ก็รอดูเลขดับค่ะ รอดูเลขดับ ช่วงนี้แอดรู้สึกว่า เลขดับจะแม่นเกินไปนะคะ ให้เด่นหน่อยก็ยังดับเลยนะคะ เออ เอากับนางสิ สุดยอด งึดเจ้าของ มาดูตัวเจาะนะคะ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก หกสี่ หกห้า หกหก นะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก นะคะ ใครจะไปห้าหกตัวเจาะก็มีแค่นี้นะคะ ตัวเจาะก็มีแค่นี้ จะมาเอาตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ สูตรให้แบบไหนแอดประกบคู่ให้แบบนั้นเลยนะคะ สูตรมาแบบไหนแอดประกบคู่ให้แบบนั้นเลยค่ะ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย มันมาอย่างนี้แอดก็ประกบให้เลยนะคะ รอบนี้ไม่กลับหัวให้นะคะ ใครที่จะไปห้าก็ไม่กลับหัว ห้าหก ห้าเก้า ก็พิจารณากันดูนะคะ อันนี้เป็นตัวเจาะนะคะ แต่ว่าช่วงนี้แอดรูดนะคะ แอดรูดเอาค่ะ เพื่อความรอดปลอดภัยก็ขอให้ตัวรูดเข้านะคะ ห้าหกเจ็ด น้อยครั้งหน้าจะหลุด ห้าหกนะคะ ห้าหก เดี๋ยวแอดจะมีนี่ให้ดูนะ มาดูสูตรรองนะคะ สูตรรองไม่ชนอีกแล้วนะคะ งวดก่อนสูตรรองเข้าเด้งเด้งนะคะ สูตรรองสองสามสี่ต่ำเลยค่ะ สูตรรอง สูตรรองสองสามสี่นะคะ วิ่งรูดแอดให้ตัวหน้าอยู่แล้วสองสามนะคะ สองสาม ใครชอบสามสี่ไปสามสี่ ใครชอบสองสี่ไปสองสี่ ที่จริงสูตรนี้เราก็ใช้เทียบกันกับสูตรหลักนะคะ แต่ว่าสูตรรองช่วงนี้ก็ฮอตเหลือเกินนะคะ ตัวเจาะนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สอง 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 สาม แล้วก็สองสี่ ทุกคน มาตระกูลหวยแอดเลยนี่ สองสอง สองสาม สองสี่ สามสาม สามสี่ สามห้า โอ้ย จัดหนักจัดเต็ม เหลือสองสามนะคะที่ยังไม่มาปกติหวยลาวพัฒนาไม่ขาดหน้าสองสามมายากจังช่วงนี้นะคะ โอ้ยปกติสองสามสามสามนี่ยิ้มหวานเลยค่ะ มาดูในตารางกันนะคะห้าเจ็ดสี่หกศูนย์สองนะคะห้าเจ็ดสี่เก้าหกศูนย์สอง ห้าหกเจ็ดนะคะห้าหกเจ็ดแอดจับให้แปดคู่นะคะตามสูตรห้าหกเจ็ดห้าหกหกห้าห้าเจ็ดห้าห้าหก สี่หกเจ็ดสี่หกหกสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าหกอันนี้ใครจะกลับหัวก็กลับหัวนะคะพิจารณากันดูเพราะว่า โอ้ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะตารางนะคะ จับไม่ได้เลยนะคะหวยออกตองออกอะไรบ้าง อย่างนี้แหละค่ะ ก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะทุกคน แอดก็ทำให้ดูเป็นเพียงแนวทางนะคะส่วนตัวแอดก็รูดอย่างเดียวค่ะรูดเท่านั้นที่รอดนะคะ และไม่ใช่รูดสองตัว ทุกวันนี้ไปสี่ตัวแล้วนะคะหวยลาวพัฒนาก็รอเอาไปดูค่ะว่าเผื่อชนใจ ชนกับตัวเองหรือเปล่านะคะ แต่แอดชอบสูตรรองมากเลยนะคะสูตรรองสวยเนาะ สองสามสองสองสามสามสามสี่สามห้าบูมเรื่องแอดสีอัดนักจัดนักจัดเต็ม เมื่อกี้มันออกอะไรนะศูนย์สองใช่ไหมที่จริงมันที่จริงมันสองสี่แล้วมันต้องเจ็ดสองนะคะทุกคนมันสองสี่แล้วต้องเจ็ดสองไม่ก็สี่เจ็ดค่ะ สี่เจ็ดนี่จับตามองเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เลขรถพ่อนะคะถ้ามันได้ออกสองสี่ทีไรไม่เจ็ดสองมาก็สี่ก็สี่เจ็ดมาค่ะเป็นอย่างนี้ทุกงวดหวยลาวพัฒนาแต่ว่าแปลกค่ะรอบนี้นางมา เฮ้ยแต่ว่านางก็เกือบสี่เจ็ดนะเจ็ดไปข้างหน้านะคะทุกคนมันมีหมดได้นั่นสี่เจ็ดสองงวดที่ผ่านมานั่นนะคะ เลขรถพ่อออกนี่ดีสี่สองสองเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดค่ะ หวยลาวพัฒนาชอบออกนะคะถ้า ถ้าได้มาสองสี่ระวังสองเจ็ดกับสี่เจ็ดไว้แอดระวังอยู่ค่ะแอดจวบอยู่ค่ะตอนนี้นะคะ เพราะว่าแอดดักไว้แล้วนะคะมันต้องมาสักงวดทุกคนจำคำแอดไว้ถ้าวันไหนที่มันมาเป็นซ้อได้เลยเพราะแอดตามมานานแล้วมันไม่มาเลยค่ะช่วงนี้มันปล่อยแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ สองหกเก้างวดอะไรประมาณนี้ค่ะ เออแล้วแอดจะให้ดูอะไรนะเลขดับเนาะเดี๋ยว เลขดับเลขดับก็ยังอยู่ที่เดิมอะค่ะ เพิ่มเติมคือวันนี้จะดับอยู่ไหมนะคะจะดับอยู่ไหม อ่านี่นะคะ งวดของวันที่สามนะคะวันที่สาม ให้ไปที่ดับเก้าค่ะก็ไปพิจารณากันดูนะคะเข้ามาดับผ่านสามงวดนะคะดับผ่านสามงวดอ่ะให้ดูสถิติย้อนหลัง นี่ค่ะเข้าเข้าหลุดหลุดนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามงวดดับผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ป๊าด ดับหลุดหกงวดค่ะ ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ เอ้า ก็เลขขนาดเลขวิ่งยังจะไม่เข้านะคะหวยลาวพัฒนาทำเลขดับนะคะ ก็มันมันมือเนาะได้ทำแล้วมันก็ขาดไม่ได้นะคะทุกคนก็ทำให้ทุกคนดูค่ะแต่ว่าดับผ่านมาแล้วสามงวดนะคะที่จริงตามสเต็ปของเขาสามงวดจะหลุดหนึ่งงวดนะคะสามงวดจะหลุดหนึ่งงวดแต่ช่วงนี้แอดก็เดาใจนางไม่ถูกเลยนะคะสูตรก็ ก็ทำให้ดูไปอย่างนั้นละค่ะแนวทางเลขดับหวยลาวพัฒนาอย่าไอ้ใครชอบก็จัดนะคะแต่ว่าส่วนตัวแอดไม่ไม่มีดงมีดับละค่ะลาวพัฒนา โอ้ยออกมาตายเด้แอดบ่สนใจดับหรอกค่ะแต่ว่าก็ชอบทำนะคะชอบทำให้ดู เอาทุกคนเรามาวิเคราะห์อันนี้กันนะคะแอดยังจดจ่ออยู่กับชุดนี้นะคะ มาเปิดที่หน้าหลักของเรานะคะ ดูสูตรฮานอยนะ เขียนใจฮานอยค่ะนิดเดียวค่ะ เอานี่นะคะ ดูสูตรหลักไปนะคะทุกคน นี่แหละค่ะตอนเย็นแอดนี่แหละค่ะกำลังตัดสินใจอยู่จะห้าหกเจ็ดเบิ้ลไหมนะคะ แอดชอบเล่นหลายๆตัวแอดจะได้เด้งนะคะใครชอบด้วยก็จัดค่ะ บางท่านบอกว่างบน้อยนู่นนี่นั่นก็ลองคัดดูเลือกดูค่ะทุกคนเอาตัวที่ตัวเองชอบนะคะเพราะแอดก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะก็พยายามคัดพยายามเน้นให้นะคะ แต่ว่าเรามาดูอันนี้กันดีกว่า นี่นะคะทุกคน อีน้อยชุดของฮานอยวันนี้ก็แตกยับเลยนะคะพวกสองสามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีนะที่ลงให้ทุกคนดูแต่แบบว่าอ้าวแอดก็วงกลมให้อยู่ดีเนาะพวกหกแปดเก้าแปดนะคะ หกเก้า ฮานอยรู้สึกว่าน่าจะเข้าสามคู่นะคะแต่หวยอื่นแตกยับเลยนะคะเลขน้อยชุดของหวยฮานอยนะคะ แอดเห็นมันเข้าดีนะคะแอดก็เลยเอามาซื้อกันนะคะก็ได้มาสองงวดนะคะ ก็ลงในหวยฮานอยนั่นแหละค่ะ ได้มาสองงวดนะคะพอเอามาอัดคลิปบอกทุกคนปกติคนที่เล่นฮานอยก็จะจะพอรู้กันอยู่แล้วเนาะแอดก็จะเตือนตลอดแต่ว่าพอมาอัดคลิปใส่กับหวยลาวหลุดค่ะ เนี่ยนะคะให้ไปที่สามเจ็ดหนึ่งสามศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าสามนะคะ มันมาห้าสี่ทุกคนมันมีห้าสี่นะคะมันมาห้าสี่แต่ว่ามันมีแนวทางที่น่าสนใจนะคะแอดก็เลยลองแยกออกมาเนาะนี่หนึ่งสามศูนย์เจ็ดห้านะคะมันมีห้าตัวใช่ไหมคะหนึ่งสามศูนย์เจ็ดห้านะคะทุกคน เห็นเนาะหนึ่งสามศูนย์เจ็ดห้าแอดก็ ดูว่ามันมาตั้งสองตัวนะคะคือห้ากับศูนย์นะคะนี่มาทั้งบนทั้งล่างนะคะห้ากับศูนย์เอาเรามาย้อนดูงวดนี้นะคะ งวดนี้มันให้เจ็ดเก้าเจ็ดหกสองเจ็ดหกหกแล้วก็สองหนึ่งนะคะตัวน้อยชุดเนาะ แอดก็เลยลองแยกออกมาค่ะแยกออกมาแล้วก็ทั้งจับคู่ทั้งแยกออกมานะคะนี่ก็เป็นหนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้าแล้วทุกคนดูหวยมาสิคะสอง สอง สอง หนึ่ง สองนะคะอันนี้จับคู่เข้านะคะน้อยชุดเข้างวดนี้ก็ให้ไปที่สอง สี่ ห้า สี่ สาม สาม เก้า เก้าใช่ไหมคะก็แยกออกมาเป็นสอง สาม สี่ ห้า เก้านะคะหวยก็มีแค่นี้ค่ะเก้า สอง สี่แล้วก็ศูนย์ เก้านะคะเข้าสามตัวเลยนะคะนี่เข้าสามตัวเลยนะแอดว่ามันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะแอดก็เลยเอามานำเสนออีกแนวทางหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้เปรียบเทียบกันกับสูตรหลักของเรานะคะมาดูงวดนี้นะคะงวดนี้นิดเดียวเองค่ะทั้งหวยไทยแล้วก็หวยอันนี้นะคะนี่ที่จริงนะคะเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้ยเอาห้าตัวนี้ไปวินเอาอ้าววินเอาได้หนึ่งห้าได้หนิหวยไทยนี่โอ้ยแอดก็คิดไม่ถึงเนาะเขาจับคู่ให้อย่างนี้แอดก็ไปอย่างนี้เลยค่ะเออเดี๋ยวหวยไทยงวดหน้าแอดจะลองดูสูตรนี้ดูนะคะเนี่ยค่ะแอดก็ไปหวยไทยด้วยนะคะนี่แต่แบบเออนึกไม่ถึงว่าถ้าเอามาวินเนี่ยได้หนึ่งห้าเลยนะคะนี่บ้าหวยออกแล้วก็จะแม่นๆค่ะนี่แล้วหวยก็มีสามเพียบเลยนะคะทุกคนอืมเฮ้ยนะสามเจ็ดหนึ่งสามศูนย์เจ็ดห้าสามนะคะแล้วหวยออกสี่ศูนย์สองก็คือมีศูนย์นะคะห้าสี่ก็คือมีห้าเนี่ยมีห้าเอาอย่างน้อยข้อมูลแล้วก็แคบลงมาอีกนะคะแล้วมาดูนะคะมาดูงวดนี้นะคะงวดนี้งวดนี้นะคะอันนี้เข้าตัวเน้นเนาะงวดนี้หลุดมาดูงวดนี้นะคะคู่ชุดฮานอยน้อยชุดนี้นะคะให้มาทั้งห้าสอง เก้าศูนย์ ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งหกค่ะทุกคนสังเกตไหมหวยมีไม่กี่ตัวเองนะคะทุกคนอันนี้แอดก็มาวิเคราะห์แนวทางให้ดูนะคะให้รับชมรับฟังส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าจะมาไหมนะคะถ้ามาก็ดีกว่าเนาะแต่ว่าหกกับเก้าแอดไม่ได้กลับหัวให้นะคะใครชอบก็กลับหัวเอานะคะใครชอบที่จะไปสูตรนี้แอดถือว่ามันมีน้อยตัวดีค่ะก็เลยเอามานำเสนอนะคะส่วนตัวนี้นะคะเขาให้ห้าสองกับเก้าศูนย์นะคะสูตรของแอดให้ห้าสองกับเก้าศูนย์นะคะก็คือมันเด่นทั้งเหมือนกันทั้งสี่ตัวนั่นแหละค่ะแต่แอดก็เจาะลึกลงไปอีกนะคะแต่บางทีก็พลาดนะคะนี่แต่ว่าซื้อหวยไม่กลับตับแตกเด้อแล้วหวยมันมีอยู่ไม่กี่ตัวนะคะทุกคนนี่หวยมันมีอยู่แค่นี้ค่ะหวยมันมีอยู่ห้านะคะนี่เนาะเห็นเนาะห้าสองนะคะห้าสองเออแอบตาพอดี เออแล้วทำไมถึงเลื่อนมาทางนี้ห้าสองเก้าศูนย์หนึ่งหกนะคะจะตกเฟรมนะทุกคนนี่ค่ะแอดก็แยกออกมานะคะมีห้ามีสองมีเก้ามีศูนย์อ้าวศูนย์สองตัวเลยทุกคนศูนย์โอ้ยศูนย์มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตายบ่บัดนี้ศูนย์สองตัวเลยนะคะน่ากลัวเลยด้วยนี่ศูนย์ที่หนึ่งศูนย์ที่สองนะคะไม่รู้ว่าจะมาไหมนะคะนี่ห้ามีสองตัวนะคะแอดจับดูเด้อว่าตัวไหนมีสองตัวอันนี้ขนาดสามมีตั้งสามตัวมันยังไม่มาเลยนะคะมีห้ากับมีห้ากับศูนย์นะคะแค่นั้นเนาะมาดูนะคะแอดก็มันให้นะคะห้าสองเก้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งหกส่วนตัวแอดก็บอกตามตรงเลยนะคะจากสูตรนี้ด้วยนะคะเพราะว่าได้กันมาแล้วนะคะติดใจแล้วหน่อยสุดห้าสองเก้าศูนย์หนึ่งหกนะคะนี่ห้าสองเก้าศูนย์หนึ่งหกแต่ว่างวดนี้มีตั้งหกตัวค่ะสองสี่หกเก้ากับหัวเป็นหกมีตั้งหกตัวทุกคนมีตั้งหกตัวนะคะอันนี้คือสามตัวของเขานะคะสามตัวของสี่ห้าสอง สามตัวของห้าเก้าศูนย์ สามตัวของหนึ่งหกห้านะคะสามตัวของหนึ่งหกห้าแล้วก็สามตัวของศูนย์ห้าสี่ใช่ไหมเนี่ยค่ะศูนย์ห้าสี่นะคะศูนย์ห้าสี่ก็คือตรงนี้นะคะแอดก็แทนค่าหนึ่งให้เป็นหนึ่งห้าสี่นะคะหนึ่งหกห้ากับห้าศูนย์เก้านี่มันตัวเดียวกันนะคะมันตัวเดียวกันแอดไม่ได้แทนค่าให้เนาะนี่เรามาดูอันนี้นะคะสี่ห้าสองสวยด้วยสี่ห้าสองอันนี้คือสามตัวของเขานะคะนี่คือสูตรฮานอยนะทุกคนใครที่ผ่านตามาเห็นก็เอาไปเดี๋ยวแอดก็เอาไปอธิบายในฮานอยอีกทีนะคะพอเอาขึ้นแล้วมันไม่นี่เดี๋ยวจะวงกลมให้เฉยๆเนาะพอเมื่อวานนี้ไม่ได้เอามาเขียนในใบฮานอยบ้าแตกสามคู่สี่คู่โผดโผดแต่ว่าไปหวยอื่นดีค่ะไปหวยอื่นดีนะคะนี่นะคะเป็นแนวทางนะคะนี่ถ้าจะสังเกตจากหนึ่งสองสามสามงวดที่ผ่านมาใช่ไหมคะมันเข้าตลอดเลยทุกคนงวดละตั้งหลายตัวนะคะแสดงว่างวดนี้หวยลาวพัฒนามีห้ามีสองมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีหกแสดงว่ามันไม่ทิ้งตัวเดิมเลยค่ะทุกคนนี่ไม่ทิ้งตัวเดิมเลยนะคะห้าสองเก้าศูนย์หนึ่งหกนี่ค่ะเอาเก้าหนึ่งห้าหวยไทยนี่ทุกคนนี่สามตัวเขานี่หวยไทยเนาะเอาพิจารณาอันนี้ก็วิเคราะห์กันดูอีกแนวทางหนึ่งนะคะทุกคนอันไหนว่าดีว่าเด่นแอดก็หยิบจับมาอธิบายให้ฟังนะคะอาจจะแนวทางเยอะไปหน่อยนะคะส่วนตัวแอดแอดก็ไปสูตรหลักนะคะแล้วก็เพิ่มเติมก็คือสูตรนี้นะคะห้าสองเก้าศู นย์ ศูนย์ ห้า แล้วก็หนึ่ง หกนะคะแอดก็เพิ่มไปของแอดนะคะถ้าถูกก็ได้เฮนะคะแต่ว่ากลับหัวด้วยนะคะหกกับเก้าแอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมนะคะเพราะว่า งวดที่ผ่านมานางหลุดค่ะงวดที่ผ่านมานางหลุด ถ้ายังไงก็เอาไปพิจารณานะคะประกอบการตัดสินใจอีกหนึ่งแนวทางนะคะหนึ่งแนวทาง แอดก็สังเกตเอานะคะสังเกตเอาเออมันเป็นข้อมูลน่าสนใจแอดเลยเอามานำเสนอทุกคนนะคะ ก่อนที่หวยจะออกเนาะเดี๋ยวว่าหวยออกก็จังมาบอกอีกล่ะ อ่านี่นะคะสูตรหลักสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสามตัวในตาราง หยิบจับเอาไปเองได้เลยนะคะแอดแค่จับตามสูตรให้นะคะเห็นไหมในนี้มันมีเจ็ดสี่สองนะคะมีเจ็ดสี่สองนี่ โอกาสมาสูงมากนะคะเจ็ดสอง เจ็ดสี่สองนี่ ไม่รู้ละ แอดก็ไม่ได้เขียนเลขแอดให้ดูซะด้วยสิเลขรถเลขอะไรนะคะเดี๋ยวไปเขียนในฮานอยก็ได้เอ้าไปรวมกันอยู่ฮานอยหมดเลยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนป้านไม่เคยยาวขนาดนี้ขออภัยนะคะมัวแต่อธิบายอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะหมานๆเฮงๆรวยๆนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แอดก็ ทำให้ทุกคนดูค่ะแบ่งปันนะคะ เผื่อบุญบารมีนี้จะเสริมให้ตัวเองดวงปังๆเฮงๆนะคะแบ่งปันไปด้วยกันนะคะ ไม่มีกลุ่มแอดไม่มีกลุ่มไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะมีแต่ YouTube นี่แหละค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจด้วยนะคะในวันนี้ไม่มีอนาคตถึงจะ แม่นยังไงก็ไม่มีค่ะเพราะว่า โอ้ยแอดไม่มีเวลามาตอบนะคะ มันเนาะโอ้แอดแบบไม่ได้แม่นขนาดนั้นค่ะทุกคนก็มีแนวทางอะไรก็ขอนำเสนอทางช่องทางนี้แล้วกันนะคะ ไม่มีกลุ่มไลน์ค่ะแต่มีจะมีจะเปิดช่องเพิ่มนี่แหละค่ะเพราะหวยเยอะหาหวยไม่เจอค่ะ หวย ระหว่างช่องหวยไทยกับหวยแบบว่าหวยลาวหวยฮานอยอะไรอย่างเงี้ยอยากแยกกันนะคะเพราะแอดหาช่องหาเลขตัวเองไม่เจอค่ะมันหลายหลาย สำหรับคลิปนี้นะคะป้าผู้ใดสิมาเพิงข่อยจมปะนี่ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เหมือนลืมอะไรเลยเนาะ